สวัสดีค่ะ ไม่สนหรอก ไม่เท่าไร จะห่างสักพักแล้วเลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายทั้งมัน ทุกทุกคำ ที่พูดไป ไม่แค่เธอนะก็คิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ดังๆให้ชื่นใจมาก สุดยอด เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไปเพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความหนาวเหน็บ นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จะมีเธอรู้ตัว เธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าไปคำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ ว่าไง อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ถ้าเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่ เธอ แอดลิบได้ไปอีกว่า สุดยอด สุดท้ายพร้อมกัน ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าไปคำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ น่ารักมากโย้ย เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูชักเดียวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี หากเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่ เธอ อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว สุดยอดมาก ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่มาช่วยกันมาอยู่ที่บูธ True สามจี และ สี่จี plus สามจี plus และ สี่จี โอเค ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาแวะเข้าบูธ True ของเราด้วยนะคะ บูธ True นี้มีแต่คนหน้าตาดีบอกเลย มาเข้าเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เพลงช้าๆไปแล้ว มาเป็นเพลงสนุกสนุกนิดนึง
เพลงอะไรล่ะ
เพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ เปิดใจไม่เปิดตัว
อ่า เพลงต่อไปมาเลยค่ะ One two three ไหนว่าเธอน่ะรักได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเจอจนตาย รักของฉันไม่ตายไปพบเธอ มีหลายคนบอกว่ารักนั้นอันตราย ถ้าเป็นไปได้อย่าแม้แต่คิดจะไปใกล้ เพราะมันอาจจะปูร้องกันไม่เป็นเลยนะ อะไร แต่แล้ววันหนึ่งเราเองจะเข้าใจ รักมากมายที่มีให้กันจนวันสุดท้าย Love is never lie Love is never die แค่คนโกหกมาทิ้งไป เสียดายทำไมแค่คนที่เขาพูดแล้วจะไม่ได้ ไหนว่าเธอน่ะรักได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอ ให้ไปดีไหมต้องเจอจนตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอ ก็แค่คนผ่านมาแล้วก็เดินผ่านไปจะมานั่งเสียใจให้มันได้อะไร น้ำตาจะควรไรรินในวันที่เรายังมีหัวใจ เมื่อคนนั้นไม่รักทำไมต้องไปรัก วันพรุ่งนี้เรายังต้องหายใจ แค่
โกหกมาทิ้งไปเสียดายทำไมแค่คนที่เขาพูดแล้วทำไม่ได้
ไหนว่าเธอน่ะรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเจอจนตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอ Yeah, yeah, yeah. ว่าเธอน่ะรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเจอจนตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอสุดท้ายมาสุดท้ายไหนว่าเธอน่ะรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหายไปก็ขอให้ไปดีไม่ต้องเจอจนตายรักของฉันไม่ตายไปพร้อมเธอ Oh yeah, baby, love is never die, baby. Yeah. Yeah.
Yes,
ฮะ Yes, ma'am. Yes. อ่ะฮะ โอเค โอเค เมื่อกี้เหมือนพลาดอะไรไปนิดนึง โอเค ไม่เป็นไร เพลงนี้เป็นเพลงของใครคะ พี่ซานีนะคะ เป็นแชมป์ เอ เอฟ หก นะคะ ก็
แชมป์ เอ เอฟ สิบเอ็ด
ตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกันกับ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคอน reunion ของเราแล้ว วันนี้ก็ขายเลยแล้วกันนะคะสำหรับพี่พี่ใครๆทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ เอ เอฟ ตอนนี้มีคอนเสิร์ต เอ เอฟ Reunion นะคะ รวมกันตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่ง จนถึง เอ เอฟ สิบเอ็ด ศิลปินกว่าร้อยชีวิตนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ยังไงไปเจอกับพวกเราทุกคนได้นะคะ วันที่ หก มิถุนายน ไปไหม ไป ไปเปล่า เยี่ยมมาก เอางี้
อีกครั้งหนึ่งนี่ไล่เลยนะ
เรามาอยู่ที่เพลงสุดท้ายกันดีกว่า เป็นเพลงที่จังหวะที่มันที่สุด รู้ไหมเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
งงงงงง
งงงงง
ฮะ
งงสิ
โอเค เอาเรามาเป็นเพลงสุดท้ายกันดีกว่า แต่ว่าทุกคนต้องช่วยกันเต้นแล้วช่วยกันร้องนะ โอเคป่ะสัญญานะ ฮะ ร้องได้อยู่แล้วแหละ
เวฟปะล่ะ
เอ ฟ
ต้องต้องเวฟ
เป็น เอ เอฟ ก็ต้องร้องเพลง เอ เอฟ สิ
ต้องเวฟเปล่า ต้องเวฟไหม
ฮะ
ต้องเวฟไหม
ก็ต้องคอยดูกัน แต่ต้องช่วยกันเต้นโอเคเปล่าช่วยบอกมือด้วยนะ โอเคมาเพลงสุดท้ายค่ะ โอ้ ใจ เดินไปที่ไหน มีแต่หนุ่มๆรอ บอกรัก อยากลองอกหักดูบ้างอยากจะลองอกหักสักครั้งอยากลองอกหักดูจังแต่อุปสรรคอยู่ที่หน้าต่างขอโทษที่ต้องหักอกทำให้หนุ่มทุกคนอกหักคุณแม่บอกว่าความรักของน้องเนยไม่ถึงเวลา ก็เดินไปไหนมาไหนมีแต่หนุ่มมาตามมาจีบก็บอกไปแล้วว่ารีบรีบตามจีบกันอยู่ได้อะ ขอเบอร์ขอไลน์เอะอะขอจะไปส่งบ้านโอ้ยเห็นแล้วน่ารำคาญมาตามมาตามกันอยู่ได้อะ โอ๊ย ไม่ชอบเลยอะ มันก็ไม่รู้สินะ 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 รำคาญตัวเองเหมือนกันค่ะ ไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่ก็ให้มาคุณพ่อก็ให้มาก็เลยต้องรักษาไว้แล้วไม่อยากจะโพสแต่มันโพสไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ จะมองเธอสายตายังไง ชอบฉันมีคนแล้วใช่ไหมสารภาพมาดีๆคุณแม่บอกว่ายังเด็กเกินไปอะค่ะให้โฟกัสที่เรื่องเรียนเท่านั้นเข้าใจนะคะ
เข้าใจ
น้องเนยนะคะ อยากจีบก็ให้เธอจีบอะอยากจีบก็ให้เธอจีบอะแต่ว่าจะติดไม่ติดมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะไม่ต้องทำหน้าสงสัยงงที่ฉันรู้ทันสิท่า มันก็ยังว่านะ สวยและแถมฉลาดมากด้วยอะ มันก็ไม่รู้สินะ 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 ทำตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่อยากจะสวยแต่มันสว ไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่ก็ให้มาคุณพ่อก็ให้มาก็เลยต้องรักษาไว้แล้วไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ จะมองเธอสายตาอย่างนั้น ชอบฉันไม่คนเลยใช่ไหมสารภาพมาดีๆ มันไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่ก็ให้มาคุณพ่อก็ให้มาก็เลยต้องรักษาไว้มันไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ จะมองเธอสายตาอย่างนั้น ชอบฉันไม่คนเลยใช่ไหมสารภาพมาดีๆ โอ้ย กลุ้มใจ จะทำยังไง ให้หนุ่มๆเขาเลิกบอก รัก
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับน้องแบมด้วย โอ้ขออนุญาตขึ้นไปแสบตาไหมคะ
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ขยับขึ้นมาด้านด้านนิดนึงนะคะ